อะไรคะ
เพลงอีกบ่โดนครับ
อีกบ่โดน
อีกบ่โดน
คือเพลงละครปะ
ใช่ครับผม
เอ อ
มาเลยครับ
ใช่ครับ พร้อมไป
พร้อมครับอะไรนะ พร้อมไป
พร้อมไปคือพร้อมยังครับ
พร้อมยัง
พร้อมไหมครับ
พร้อมเอาโหลดเอาโหลดลูกหลาเอ้ย
ครับ ครับผม
เอาโหลดบักคำ มึงเนี่ยอย่าคืออย่าไปเขาเก่งจะไปตั้งใจดูอะไรขนาดนั้น
เราต้องตั้งใจดูฝีมือการดีดกีตาร์ของเขา
อ๋อดีนะที่ไม่ใช่ซอถ้าเนี่ยเขาสีให้มึงฟังแล้ว
อะไรครับเนี่ยไม่ใช่ควาย
เอาซะหน่อยครับ
มา
นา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  นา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  นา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  นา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  สุดขอบฟ้านั้นอยู่มองใด สิมีไผ พอบอกได้แน่ ยอดเขาสูงเสียดฟ้าคักแท้ มันสิ้นสุดลงอยู่มองใด บ่มีไผหู หากบ่ปีนขึ้นไป ก็คงได้แต่ฝัน แล้วก็คิดในใจ หันหลังให้ความจริงต่อไป เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่ บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าที่อยู่ไกล ฝากความมืดมิด ที่ค้นหาเจ้าที่มีความหมายให้ฮู้เอาไว้ว่าบ่ทิมเจ้าไป บ่มีมือทิมเธอ อีกบ่โดนเฮาสิได้พ้อกันอ้ายสิฟันฝ่าไป ขอบคุณครับผม
เฮ้ยเขาร้องเพลงดีนะ
ดีมากคือเป็นนักร้องได้เลยอ่ะ
แล้วก็เป็นเพลงประกอบละครดงพญาเย็นด้วย
ใช่ครับ
เก็บนิดนึงครับ
กูว่าแล้วทำไมมึงรีบหยิบอุปกรณ์อันจริงๆคือเจ้าของเพลงเป็นใครใครร้องไว้คะ
พี่ลำเพลินครับ
พี่ลำเพลินเอ
อ๋อลำเพลินพงศกร
ใช่ครับ
อ
ฟังเสียงเขาเขาสามารถมีซิงเกิลแบบเป็นนักร้องอาชีพได้เลย
จริง อืม
เป็นความฝันผมเลยครับพี่
จริงไหม
อยากออกอยากออกเพลงอยากมีซิงเกิลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จริงผมจะเป็นนักร้องครับ ใช่ครับพี่
แนวนี้เลยปะอยากทำแนว
สตริงครับสตริง
สตริงอ๋อ
เฮ้ยแต่คุณก็ร้องแบบจริงๆคือคนอีสานเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่คนอีสานครับ
จังหวัดอะไรคะ
ขอนแก่นครับ
โอ้ยคนขอนแก่น
อ๋อคนขอนแก่น
ครับ
เออ
เออก็แน่นอนแหละทั้งคู่นี่ต้องบอกว่าความสามารถเยอะมากๆ
ค่ะเขามาจากเรื่องดงพญาเย็นเรตติ้งเขาดีอะอย่างต้นเล่นเป็นเข้ม
ดีมาก
ใช่ครับ
ก็คือถือว่าเป็นอันอันนี้เป็นละครเรื่องที่เท่าไหร่คะ
นับว่าเป็นเรื่องแรกดีกว่าครับพี่
เรื่องแรกเลย
ที่บทแบบเยอะๆขนาดเนี้ยครับ
เรื่องแรกก็เรตติ้งดีเลยอ่ะ
ครับ
เออเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นละครที่สนุก
ครับ
คนก็เลยชอบดูมันเป็นแฟนตาซีด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
อืมแล้วนี่เขาเล่นเล่นคู่กันอยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็น
เล่นคู่กันนี่เรามีฉากที่แบบประทับใจไหม
ผมมีครับมีซีนที่ผมต้องดราม่ากับเขาคือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคน เป็นชาวบ้านธรรมดา
ค่ะ
ครับ
แต่เขาเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองขวางทบุรี แล้วผมคือซึ่งไม่มีอะไรเลยต้องต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้รักเขาให้ได้อะไรเงี้ยฮะ
เออและฉากฉากเด็ดที่เราทำเนี่ยคืออะไรที่เราประทับใจอ่ะ
อ๋อ
คือบอกรักเขาเนี่ยแหละฮะ
อุ้ย
เหรอยังไงอ่ะให้ดูหน่อยได้ไหม
สอย
ดนตรีมาทำไม
บิ้วไงบิ้วไง
อ๋ออ๋อ
เออได้ได้ได้บิวบิวมา
เขาเขากำลังสอยเขากำลังสอย
เอามาต่อต่อ
ถ้ามามาก่อนเลยมามาก่อนเลยเราค่อยซอยเออมาเลย
สอยสำเนียง
สอย ถึงสอยสิเป็นเจ้า เดี๋ยวสิ
ขอโทษค่ะ
ฮึบฮึบฮึบไว้ฮึบไว้ลูก
สอย ถึงสอยจะเป็นเจ้ายิ่งแห่งเมืองขวางทบุรี ที่ว่าบักเข้มคนนี้สัญญาด้วยสอย ว่าอาจจะเฮ็ดทุกวิถีทาง เพื่อสิให้สอย หักอ้ายให้ได้ อ้ายหักสอยเด้อ
บักเข้ม คือจูบนิ้วเจ้าของ